ขึ้นทางด่วนฟรีทุกวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยทางด่วนสามเส้นทางนั้นก็คือ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางด่วนขั้นที่หนึ่ง ทางพิเศษศรีรัตน์ ทางด่วนขั้นที่สอง ทางพิเศษอุดรรัถยา บางปะอินปากเกร็ด โดยทางด่วนฟรีสามารถใช้บริการในวันดังกล่าวต่อไปนี้ วันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม วันมาฆบูชา วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามของแต่ละปี วันจักรี หก เมษายน วันสงกรานต์ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน กรณีที่รัฐบาลประกาศเลื่อนวันหยุดก็จะชดเชยให้ในภายหลังนะคะ วันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม วันวิสาขบูชา วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกของแต่ละปี วันพืชมงคล ตามปฏิทินหลวง วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน วันอาสาฬหบูชา วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดของแต่ละปี วันเข้าพรรษา วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของแต่ละปี วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ วันที่ สิบสอง สิงหาคม วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราช วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญ วันที่ สิบ ธันวาคม วันสิ้นปี วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยวันดังกล่าวนั้นประชาชนจะสามารถขึ้นทางด่วนฟรีไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ